สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC มาพบกันในวันหวยออกงวด 1 มิถุนายน 2567 ค่ะ ในคลิปนี้แอดมินมีเลขหลุดรัฐบาลมาฝาก เลขแอดฟินนิคโค้งสุดท้าย และเลขสายในบอกมา เลขอั้นจ่ายครึ่ง แต่มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เมื่อพร้อมกันแล้ว มาชมแนวทางเลขหลุดรัฐบาลกัน เป็นแนวทางแรกสำหรับคลิปนี้กันนะคะ เลขหลุดรัฐบาลงวด 16 เมษายน ให้เด่น 9 2 ตัวมี 29 และ 95 ผลออก 598 2 ตัว 79 เข้าเด่น 9 มาทั้งบนและล่าง และเข้าคู่หน้า 59 งวด 2 พฤษภาคม ให้เด่น 1 2 ตัวมี 15 และ 19 ผลออก 116 2 ตัว 17 เด่น 1 เข้าทั้งบนและล่าง ชุด 2 ตัวไม่เข้า งวด 16 พฤษภาคม ให้เด่น 7 2 ตัว 71 กับ 73 ผลออก 690 2 ตัว 60 งวด 16 พฤษภาคม เลขไม่เข้านะคะ มาตามงวดนี้กันค่ะ 1 มิถุนายน 2567 ให้เด่น 5 2 ตัวชุดเดียว 95 มาดูกันต่อค่ะกับเลขชุดจากแอดฟินิกมี 2 ใบคือสรุปโค้งสุดท้ายกับสายในบอกมา สถิติงวด 16 มีนาคมกับ 1 เมษายน ไม่เข้าทั้ง 2 ใบนะคะ งวด 16 เมษายน ใบสรุปโค้งสุดท้ายเข้าเด่น 9 และคู่ 95 ค่ะ งวด 2 พฤษภาคม ใบสรุปโค้งสุดท้ายไม่เข้านะคะ เข้าในส่วนของใบสายในบอกมา เข้าเด่น 6 และคู่ 61 งวด 16 พฤษภาคมในใบสรุปโค้งสุดท้ายเข้าเลขเด่น 0 และคู่ 60 กับ 90 ใบสายในบอกมาเข้าเด่น 9 และคู่ 90 สำหรับงวดนี้ 1 มิถุนายน @ฟินนิค ใบสรุปโค้งสุดท้ายเด่น 3 2 ตัวมีเลขชุด 30 36 38 ใบสายในบอกมาให้เด่น 9 ชุด 2 ตัวมีเลข 91 95 97 มาดูเลขอั้นจ่ายครึ่งกันต่อเลยค่ะ เป็นเลขเด่นมาแรงอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ บางพื้นที่อาจจะหาไม่ได้แล้ว แต่บางพื้นที่อาจจะยังมีอยู่บ้าง ก็ลองดูกันไปนะคะ มาดูการวิเคราะห์ชุดเลขอั้นจ่ายครึ่งในส่วนของเลขท้ายรางวัลที่ 1 หรือ 2 ตัวบนกันก่อนนะคะ มีเลขอั้นตัวตรงและตัวกลับคือ 19 25 27 29 59 79 58 69 05 57 02 37 03 15 07 46 67 56 28 38 ตัดด้วยเด่นหลัก 10 3 4 5 6 9 ตัดด้วยเด่นหลักหน่วย 5 7 ตัดด้วยเด่น 10 หน่วยสูตร 1 3 4 5 6 ตัดด้วยเด่น 10 หน่วยสูตร 2 2 4 7 8 9 ตัดด้วยดับหลัก 10 7 2 0 ตัดด้วยดับหลักหน่วย 3 6 8 เหลือเลข 95 57 37 67 คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC แคปหน้าจอไว้พิจารณาดูนะคะ มาวิเคราะห์เลขอั้นจ่ายครึ่งในส่วนของเลขท้าย 2 ตัวล่างกันต่อค่ะ จากเลขอั้นจ่ายครึ่งตัดด้วยเลขคงที่ 1 4 6 8 9 ตัดด้วยเด่น10ล่างสูตร44ใช้เป็นเลขเด่น10หน่วยนะคะมีเลข 6 7 8 0 ตัดด้วย10ล่างเดินดีสูตรนี้ก็ใช้เป็นเลขเด่น10หน่วยนะคะมีเลข2 4 5 6ตัดด้วยเลขดับหลัก10สูตร90ดับเลข0ตัดด้วยสูตร33ดับหลัก10เลข9ตัดด้วยดับหลักหน่วยเลข2ตัดด้วยดับหลักหน่วยโคราชเลข4ตัดด้วยดับหลักหน่วยสูตรพค64และดับหลักหน่วยสูตร164 V2 ดับหลักหน่วยเลข9และตัดด้วยดับหน่วยสูตร109ดับเลข9กับเลข6คงเหลือเลขจ่ายครึ่งมีเลข58 85 67 28 65ตัวเลขมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะโปรดมีสติในการนำไปใช้และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะขอให้คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC จงประสบโชคดีมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ